อ่ะเราจะเริ่มจากการเฉลยการบ้านแบบฝึกหัดครั้งแรกนะคะ ที่เราเรียนกันไปนะคะ บางคนก็ก็ทำถูกนะคะ บางคนก็อาจจะอ่าสับสนนิดหน่อยหรือพลาดนิดเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหม อ่ะ คราวที่แล้วนะคะ ตรงนี้อ่ะให้หาจุดที่อยู่บนแกน y นะคะ ที่ห่างจากจุด A และก็ B เป็นระยะทางที่เท่าเท่ากันนะคะอ่าแล้วอาจารย์ก็ได้ใบ้ไปแล้วใช่ไหมว่าจุดที่อยู่บนแกน y ก็คือค่า x จะมีค่าคงที่คือเป็นศูนย์ค่า y ก็เป็นอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับมันอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะคะ บนแกน y นะ ก็เลยตั้งชื่อจุดนี้ว่า C ละกันนะคะ เป็น C ศูนย์ y นะคะ จุดแรกตรงนี้เป็นชื่อจุด A นะคะ แล้วก็จุด B เพราะฉะนั้น อ่าถ้าจุดที่อยู่บนแกน y ห่างจาก A และ B เป็นระยะทางเท่ากัน อาจารย์จะวาดรูปให้ดูเนาะเหมือนว่าอันนี้คือ C ห่างจาก A และ B เป็นระยะทางเท่ากัน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการความยาวของ เอ ซี ให้ไปเท่ากับความยาวของ บี ซี แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสมการเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวแปรคือตัว y ก็คือจะต้องมีการแก้สมการ ก็ต้องหาสมการให้ได้ โจทย์บอกว่าระยะทางระหว่างจุดบนแกน y ห่างจาก A และ B เท่ากัน ก็ตรงนี้ก็คือเป็นคำว่าเท่ากับนั่นเอง แล้วก็สูตรระยะทางระหว่างจุดนะคะ จะเป็นอ่าตัวนี้นะ ตัว d เท่ากับ square root x ลบกันยกกำลังสองบวก y ลบกันยกกำลังสองเราเราท่องอย่างนี้ก็ได้เวลาเราท่องเนาะ อ่ะก็นะคะแทนค่า นะคะ โดยนำ x ลบกันซึ่ง x เนี่ยเราจะเลือกตัวไหนไปตั้งนะคะ ตัวไหนเป็นตัวลบก็ได้นะ แต่จะแนะนำว่าถ้าตัวไหนมีตัวแปรนะคะ ตัว y อย่างเงี้ย ให้เอาตัว y เป็นตัวตั้ง อ่าคู่ เอ ซี จารย์ก็จะเอาตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปลบลบตัว a นะคะ ก็เป็นศูนย์ลบสอง y ลบห้าแบบนี้ อ่า แล้วก็ ในข้อสอบนะคะ ถ้าเกิดออกข้อนี้มาเนี่ยอาจารย์จะมีที่ที่เป็นสีแดงๆนี่คืออาจารย์จะมีมาให้นะคะ เราก็คือเหมือนเป็นมีเป็นโครงของของสูตรไว้ให้ แต่ความเป็นจริงคือเราก็ต้องท่องเองเนาะ นะคะ ก็อ่ะ เราก็แค่เติมให้อาจารย์นะคะศูนย์ลบสองแล้วก็ y ลบห้าแบบนี้ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ บวกกันนะ ส่วนฝั่งขวามือคู่ บี ซี ก็จับศูนย์ไปลบกับลบสาม y ไปลบเจ็ดนะคะ ก็ได้ออกมานะ ขั้นต่อไปเราก็ แบบจะแก้สมการที่มันมี square root ทั้งสองข้างก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ root ก็หาย แล้วก็คำนวณนะคะลบสองยกกำลังสอง ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วน y ลบห้าทั้งหมดกำลังสองตรงนี้ต้องใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ที่เป็นสูตรเป็นหน้าบวกก็ได้ลบก็ได้ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกลบนะคะสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ในที่นี้มันเป็นเครื่องหมายลบนะคะเราก็เลยเลือกใช้แต่เครื่องหมายลบก็จะเป็นตัวหน้ากำลังสอง คือ y กำลังสอง ลบสองคูณหน้าคูณหลังก็สองคูณห้านะคะได้สิบแล้วก็คูณ y นะคะตัวหน้า แล้วก็บวก หลังกำลังสองนะคะห้ากำลังสองก็ยี่สิบห้า แบบนี้นะเรียบร้อยตัวนี้ต้องกระจายกำลังสองสมบูรณ์นะเราอย่าอย่าไปกระจายแค่นี้ แค่นี้จบผิดเลยนะคะ อ่าฝั่งขวามือบ้างคล้ายๆกันนะตรงนี้ศูนย์ลบลบสามก็เป็นสามก่อนนะคะยกกำลังสองตัวนี้ก็เหมือนกันนะ y กำลังสองลบสองหน้าหลังสองเจ็ดสิบสี่นะคะ บวกหลังกำลังสองเป็นสี่สิบเก้านะ โอเคนะคะแต่ ถัดไปก็แบบพยายามกำจัดตัวแปรนะคะเราจะสังเกตว่ามี อ่า y กำลังสองเนี่ยเหมือนกันก็หักล้างตัดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเลขตรงไหนคำนวณได้นะคะก็คำนวณออกมานะลบสองกำลังสองก็ได้สี่นะคะสามกำลังสองก็ได้เก้านะคะ แล้วก็ อ่ามันจะมีสองข้างของสมการและสมการก็จะมีตัวแปรใช่ไหมคะพยายามให้ย้ายตัวแปรเนี่ยมาอยู่ด้วยกันตัวเลขก็ไปอยู่ด้วยกันนะอาจารย์ก็จะเอาตัวแปรไว้ซ้ายมือนะคะก็เลยจะย้ายลบสิบสี่เนี่ยมาฝั่งซ้ายมือ นะก็จะกลายเป็นบวกสิบสี่ แล้วก็ตัวเลขจะไปโยนไปไว้ขวามือนะคะเพราะฉะนั้นสี่กับยี่สิบห้าก็จะโยนไปไว้ขวามือซึ่งมันเป็นบวกย้ายไปจะเป็นลบใช่ไหมคะบวกย้ายไปเป็นลบเนาะจากนั้นก็บวกเลขนะคะลบสิบ y บวกสิบสี่ y ก็เป็นบวกสี่ y ลบ ลบสิบบวกสิบสี่ใช่ไหมเป็นหนี้สิบบาทแต่ว่ามีเงินอยู่สิบสี่บาทก็ใช้ไปก็ยังเหลืออยู่สี่บาทประมาณนี้นะ แล้วก็ทางด้านขวามือนี้นะคะก็บวกเลขได้ยี่สิบเก้านะเพราะฉะนั้น y ก็คือยี่สิบเก้าส่วนสี่ จุดนั้นนะคะก็คือคือสรุปให้อาจารย์นิดนึงเพราะว่าอาจารย์ถามว่าจุดที่อยู่บนแกน y คือจุดอะไรเราจะจบแค่ y ไม่ได้นะเราก็ต้องบอกว่าจุดนั้นคือจุดศูนย์กับยี่สิบเก้าส่วนสี่ นะแบบนี้ก็คือติดเศษส่วนให้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำเป็นทศนิยมก็ได้นะ อ่าตรงไหนที่ที่ผิดก็สามารถจะแก้ไขไปได้นะคะ อ่าการบ้านนะอาจารย์ให้ถ่ายรูปที่เราทำแล้วก็ส่งใช่ไหมคะทีนี้เหมือนกับภาพที่ถ่ายเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะอาจารย์ก็เลย อ่าให้แนะนำแอปแอปพลิเคชันเนาะของแบบมือถือที่มันชื่อว่า Cam Scanner นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลงลงคลิปที่เป็นของ YouTube ที่เหมือนอธิบายวิธีการใช้ นะคะ ว่าทำยังไงก็คือพอมันถ่ายแล้วมันเหมือนมันมันจะเป็นเหมือน กระดาษที่เราสแกนแล้วก็ส่งมาให้อาจารย์เนาะอาจารย์จะได้แบบดูแบบชัดๆนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวรบกวนนักศึกษาแบบหมุนภาพให้อาจารย์ด้วยเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็อ่าเซฟทั้งหมดนะคะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์เดียวนะคะ อ่าไม่ต้องมาเป็นรูปภาพย่อยๆ ก็คือเดี๋ยวเราเราแบบลองโหลดลองโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช่ไหมแล้วเราก็ถ่ายรูปถ่ายไป สามสี่ รูปแล้วเราก็สามารถที่จะรวมทั้งหมดเนี้ย แล้วก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ส่งมานะคะ ให้อาจารย์นะ เดี๋ยวครั้งหน้าขอแบบเป็นอย่างนั้นเนาะจะได้แบบเออดูให้ทุกคนได้แบบชัดๆนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ข้อสองก็คือเอ่อเป็นสูตรจุดกึ่งกลางนะคะ ถ้ายังจำได้คราวที่แล้วเนี่ยเรื่องจุดมีอยู่สองสูตร คือสูตรระยะทางระหว่างจุดแล้วก็จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางเนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือบวกกันหารสองเหมือนเฉลี่ยกันใช่ไหมคะ ตามโจทย์นะอาจจะแบบซับซ้อนนิดนึงมีสองสูตรปนกันอยู่ เขาบอกว่า P เป็นจุด P และ Q เป็นจุดกึ่งกลางของ A B และ C D นะ ถ้าถ้าเรางงเนี่ย ให้เราแบบวาดรูปแบบประกอบก็ได้อ่ะสมมตินี่คือ A กับ B นะคะ อันนี้คือ C กับ D นะคะ P คือจุดกึ่งกลาง Q ก็คือจุดกึ่งกลางของ C D โจทย์ก็บอก A B C D มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้หาความยาวของ A เอ่อของ P Q ก็แปลว่าตรงนี้เดี๋ยวใช้สูตรความยาว ใช่ไหมคือสูตรระยะระหว่าง P Q ส่วนหาค่า P กับ Q ได้ยังไงก็หาจากสูตรจุดกึ่งกลางระหว่าง A กับ B แล้วก็ C D นะเพราะฉะนั้นขั้นแรกก็คือ หาจุด P ก่อน จุด P คือจุดกึ่งกลางระหว่าง A B C D เอ่อ A กับ B นะคะ A กับ B ก็จะเป็นลบหนึ่งบวกเอา x บวกกันหารสองลบหนึ่งบวกสิบเอ็ดหารสองแล้วก็ y นะคะก็คือศูนย์กับสิบหกบวกกันหารสองเป็นคู่อันดับแบบนี้ออกมานะคะ จุด P อ่ะแล้วก็ได้สิบกับสิบหกใช่ไหมคะ แล้วมันหารสองลงตัวก็หารออกมา จุด Q ก็ทำสูตรเดียวกันเลย Q ก็จะเป็นคู่ C กับ D ก็เอา x บวกกันนะคะลบเก้าบวกสามแล้วก็ลบสิบห้าบวกหนึ่งนะคะ โอเค ก็ได้ลบสิบสี่จากนั้นก็ตัดกันได้ลงตัวนะคะ ได้ลบสามกับลบเจ็ดจากนั้นนำสองจุดนี้มาหาสูตรระยะทางระหว่างจุดอีกครั้งหนึ่งนะ สูตรระยะทางระหว่างจุดก็ x ลบกันยกกำลังสองบวก y ลบกันยกกำลังสองจากนั้นก็ห้ามาลบลบสามนะคะ แล้วก็แปดไปลบลบเจ็ดตรงนี้ อ่า บังเอิญตัวนี้รวมกันได้แปดนะคะ ตรงนี้ได้สิบห้า แปดแปดหกสิบสี่นะคะ สิบห้าสิบห้าก็สองร้อยยี่สิบห้าบวกกันได้สองร้อยแปดสิบเก้าถอดรูทได้ลงตัวนะคะ ได้สิบเจ็ดพอดีนะสำหรับข้อนี้ นะคะ ถ้าถ้าผิดก็แก้ไขได้เลยนะ ในข้อสอบถ้าเกิดเจอรูทที่ลงตัวก็เดี๋ยวถอดให้อาจารย์ด้วยแล้วกันนะคะ ปกติถึงแม้ว่าจะสอบที่ห้องหรือว่าจะสอบที่บ้านเนี่ย เราก็ใช้เครื่องคิดเลขนะอาจารย์ให้ให้นำเครื่องคิดเลขเข้าได้ห้องสอบนะคะ แต่คิดว่าน่าจะแบบออนไลน์กันอีกสักพักใหญ่เลยเนาะนะ ก็ตรงนี้นะคะ สามารถจะใช้เครื่องคิดเลขคำนวณกดออกมาได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเราไปเจอ อ่า ไปเจอเป็นรูทเจ็ดรูทเจ็ดถอดรูทไม่ได้ตอบแบบนี้ให้อาจารย์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไปเจอรูทแปด รูทแปดมันจะ มันจะเป็นแบบนี้นะ สองคูณกันสามตัวได้แปด สองตัวมันจะดึงออกไปนอกรูทได้หนึ่งตัว รูทแปดจะเป็นสองรูทสองนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ยังยังไม่รู้ว่าจะสอบแบบไหน เดี๋ยวอาจารย์จะบอกล่วงหน้าแหละนะคะ แต่ถ้าถ้าเป็นแบบข้อสอบ ถ้าเป็น choice อ่ะ เราก็จะเจอสองรูทสองนะ เราจะไม่เจอรูทแปดนะ เพราะฉะนั้นคือถอดรูทแบบเป็นแบบนี้ให้อาจารย์ด้วย แต่ถ้าข้อไหนเป็นรูทเจ็ดก็จะได้รูทเจ็ดเลย แต่ถ้าข้อไหนได้รูทสองร้อยแปดสิบเก้าแบบนี้ถอดลงตัวก็จะไปเจอ choice ที่เป็นสิบเจ็ดแบบนี้นะคะ ถัดไปนะคะ ข้อสามอ่าข้อนี้เนี่ยอาจารย์เห็นแล้วส่วนใหญ่จะทำมาแค่แค่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอบให้อาจารย์เลย แต่ว่าคำพูดตรงนี้มันมันมันแบบอาจจะซับซ้อนนิดนึงเขาบอกหาความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุดนะ ถ้างงบอกแล้วให้วาดรูป เขาบอกว่าเส้นตรงเนี่ยมันผ่านจุดสองจุดนี้ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็วาดรูปมา เส้นตรงเอียงๆก็ได้เนาะแล้วก็ใส่จุดสองจุดไป ให้หาความชันของเส้นตรงที่มาตั้งฉากกับเส้นนี้นะ ไม่ได้ให้หาความชันของเส้นเส้นเนี้ย เส้นที่ผ่านจุดนี้ไม่ใช่นะ ให้หาความชันของเส้นสีน้ำเงิน เพราะว่าเส้นสีน้ำเงินมาตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้อ่าคราวที่แล้วนะคะ เรื่องเส้นตรง จะมีสูตรที่ให้ท่องอยู่สามสูตร พอคราวที่แล้วมีทั้งหมดห้าสูตร จุดนี้สองสูตรนะคะ แล้วก็เส้นตรงอยู่สามสูตร สูตรแรกเลยก็คือสูตรของความชันนะคะ ความชันก็เกิดจาก y ลบกันหาร x ลบกันนะคะ แล้วก็ความชันก็จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือถ้าเส้นตรงขนานกันความชันเท่ากัน และเส้นตรงตั้งฉากกันความชันจะคูณกันได้ลบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งมันมีแค่สองอย่างก็คือขนานแล้วก็ตั้งฉากนะคะ ข้อนี้ใช้คำว่าตั้งฉาก แสดงว่าให้เราหา m ของเส้นนี้มาเส้นสีแดงว่าได้เท่าไหร่ แล้ว m ของไอ้เส้นสีน้ำเงินก็ต้องมีความสัมพันธ์กัน คือต้องมาคูณกันแล้วได้ลบหนึ่ง นะ ขั้นแรกก็ต้องไปหา m ของเส้นสีแดงออกมา m ตรงที่อาจารย์หามานี้คือ m ของเส้นสีแดง สูตรคือ y ลบกันหาร x ลบกันนะคะ ที่เราทำมาส่วนใหญ่ก็คือเอาสามลบเจ็ดนะคะ แล้วก็ลบสองลบสองได้ลบสี่ลบสี่นะคะ ตัดกันก็ได้หนึ่งพอดี แล้วเราก็แบบ อ่ะตอบเลยใช่ไหม มันไม่ใช่เนาะ เพราะแบบเขาบอกว่าหา เส้นสีน้ำเงินนะคะ ว่าความชันเป็นอะไร อ่ะเราก็มาสรุปความชันของเส้นตรงที่มาตั้งฉากกับเส้นนี้ก็ต้องตอบว่าเป็น ลบหนึ่งนะคะ เพราะว่า ลบหนึ่งเอามาคูณหนึ่งก็จะได้ ลบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบหนึ่ง นะคะ เพื่อนที่เฉลยคลิปมาก็จะเฉลยออกมาออกมาประมาณตรงนี้นะคะ ก็เลย ให้คะแนนไปนะคะเก้าเต็มสิบนะคะ เพราะว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ โอเคนะคะ นี่เราเติมไปอีกนิดนึงอ่ะแล้วก็วงคำว่าตั้งฉากไว้ ถ้าสมมุตินะว่าตรงนี้เราคำนวณออกมาได้เป็นสองส่วนห้านะคะ ความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นนี้ เราก็ต้องตอบว่าเป็น อ่า เอ็ม สองต้องเท่ากับ ลบห้าส่วนสองนะ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าจะจำได้แล้วนะว่าวิธีการทำคือให้กลับเศษส่วนแล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงข้ามนะคะ ตัวที่หาว่ามันตั้งฉากแล้วมีความชันเป็นเท่าไหร่อ่ะ นะ อ่าขอผ่านนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อนี้ก็ส่วนใหญ่จะ ทำมาใกล้เคียงคำตอบจะใกล้เคียง เหมือนจะลบเลขผิดตอนสุดท้ายหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ เขาบอกว่าให้หาสมการเส้นตรงอ่า สูตรสมการเส้นตรงจะรู้ได้คือหนึ่งต้องรู้ความชันคือ m และจุดที่ผ่านนะคะ จุดที่ผ่าน คือ x หนึ่ง y หนึ่ง คือเราต้องรู้สองอย่าง โจทย์บอกจุดที่ผ่านตรงๆคือ x หนึ่ง y หนึ่ง โจทย์บอกตรงๆแล้ว แต่ความชันไม่บอก แต่ใบ้มาอีกแล้วว่าตั้งฉากกับเส้นนี้ แปลว่าให้ไปหาความชันของเส้นนี้มาก่อนว่าเท่าไหร่ แล้วตั้งฉากก็จะหาเหมือนข้อที่แล้วเลยนะคะ ว่าความชันเท่าไหร่ อ่ะ ซึ่งตอนที่อาจารย์แสดงวิธีทำมาเนี่ย อันนี้อาจารย์แสดงให้ละเอียดเลยก็คือว่า ปกติวิธีการหาความชันเนี่ยก็ให้จัดรูปเป็น y เท่ากับ mx บวก b เราจะรู้ค่า m แต่คราวที่แล้วอาจารย์ก็ให้ท่องไปอีกหนึ่งสูตรใช่ไหมว่า m มันจะเท่ากับลบ a ส่วน b นะคะ ถ้าสมการอยู่ในรูปของรูปทั่วไป ax บวก by บวก c ความชันจะเป็นลบ a ส่วน b เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเราไม่จำเป็นต้องมาจัดรูปแบบอาจารย์ก็ได้ เราก็จำสูตรไปแล้วก็ตอบได้เลย a คือเลขที่อยู่หน้า x นะคะ b คือเลขที่อยู่หน้า y ความชันก็เป็นลบสองส่วนสาม ดังนั้นความชันของสมการที่เราต้องการเนี่ยก็คือลบสองส่วนสามใช่ไหม ให้เรากลับเศษส่วนเป็นสามส่วนสองเครื่องหมายตรงข้ามนะคะ ตัวนี้ติดลบ อันนี้ก็เลยเป็นสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นความชันที่เราจะเอามาใช้ก็คือต้องเป็นสามส่วนสองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แทนค่าลงไปในสูตรที่จะหาสมการก็คือ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่งนะคะแทนค่าลงไป y หนึ่งก็คือเลขลบหนึ่ง x หนึ่งก็คือเลขสาม m ก็คือต้องแทนด้วยสามส่วนสองนะคะ จากนั้นก็จะต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปสมการทั่วไปคือบรรทัดเดียว โดยนำเลขสองนะคะย้ายมาฝั่งนี้มาคูณ อันนี้ยุบเครื่องหมายแล้วก็ย้ายขึ้นมาแล้วเดี๋ยวคูณกระจายพร้อมกันอ่ะแล้วก็โยงไปกันลืมนะ ก็โยงไปก็เป็น สอง วาย บวกสอง สาม เอ็กซ์ ลบเก้าแบบนี้ จากนั้นก็ย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะคะ โดยขอให้หน้า x เป็นบวก ก็เลยย้ายมา ย้ายมาฝั่งขวามือนะคะ เขียนแบบนี้ลบ บวกก็ย้ายมาลบทีนี้ลบเก้ามันลบอีกสองมันก็เลยต้องตอบลบสิบเอ็ดนะคะ เราเราไม่ถนัดแบบเขียนไว้ทางด้านนี้เนาะเราก็มาหรือให้อาจารย์นี้ก็ได้หรือสมการนี้คือ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย ลบสิบเอ็ดนะ เท่ากับศูนย์นะคะโอเคนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง กันบ้านนะคะ ก็ส่วนใหญ่ข้อสอบก็จะคล้ายๆตัวอย่างอาจารย์คล้ายๆกันบ้านนี่แหละนะ